โอ้ย หอมเด้ เช้ามาบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกจ้า หอมดอกไม้ก่อน ก่อนสิไปเฮ็ดอันอื่น โอ้ย หอม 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 หอมสุดดอกเอาโลด อันนี้ก็หอม เบิ่งดู หอมคนละแบบ หอมคนละแบบ โอ้ย หอมคนละแบบ หอมคัก มื้อนี้เอากาแฟมาวางไว้ทางนี้ มานั่งหอมดอกไม้ทางระเบียงหลังบ้าน ทางด้านครัวมื้อเนี่ย หอมคัก อีจัดระเบียบตรงนี้ใหม่ค่ะ เพราะว่าเอาผักออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดิ่นเนี่ย พี่อิงเอากระเทียมออกแล้ว แต่ว่าก็สิปลูกใหม่อยู่ สิปลูกหยังว่าติ สิปลูกผักกาด ผักชี ไว้ถ้ากินอยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ปรุงดิน นี่กำลังสิเอาดินเก่าแล้วมาผสมขี้ม้ากับดินใหม่ นี่ค่ะ ดินปลูกใหม่ไปซื้อมาแล้ว เอาดินเก่าผสมกับปุ๋ยหมักเจ้าของ แล้วก็ปุ๋ยขี้ม้าค่ะ บัดทีนี้สิพาพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ นี่ เห็นบ่ ดอกไม้งามขึ้นแล้วเต็ม ยายอิงอยากอวด บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยายอิงอยากอวด อยากอวด เสียงหมาบ้านข่อยเด้อ อย่า <laughs> อันนั้นเด้อ มันเป็นกิจวัตรประจำวันของบ้านสองบ้านนี่ นี่พี่น้อง เอาย่างเบิ่งนำกันเด้อ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ยายอิง อยากเบิ่ง อยากรู้บ่คะว่าสีนี่มันสีหยัง นี่ สีเนี่ยค่ะ สีนี่มันสีหยัง ยายอิงมีชื่ออยู่เด้อ เดี๋ยวสิบอกเด้อค่ะเด้อ ชื่อของเขาเด้อค่ะ Golden Delicious นี่ชื่อของเขาเด้อ Golden Delicious อันงามงาม แต่ว่าสองอันนี้มันอยู่ในสมุดกุหลาบยายอิงแหละ ยายอิงจดไว้อยู่ค่ะเนี่ย ทุกอันที่ซื้อมาปลูกนี่ยายอิงสิเฮ็ดชื่อไว้ เบิ่งพี่น้องพุ้นนะ แต่ว่ายายอิงบ่ทันได้ จำบ่ได้เบิดทุกดอก เบิดทุกต้นดอกค่ะ ต้นใดที่จำยากๆ ก็บ่ทันได้จำเนี่ยพี่น้อง เบิ่งดูเป็นพุ่มเป็นพวง นี่ บัดทีนี้สิย่างถ่ายให้เบิ่งเทื่อละอัน เทื่อละอันเด้อ บัดนี้เด้อ นี่ค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง เบิ่งความงาม บัชบา บัชบา หรือบุษบา บัชบาค่ะ บัชบา บุษบาล่ะค่ะ นี่กำลังงาม อันนี้เพิ่นก็ออกเป็นพวงค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นเป็นพุ่มเป็นพวงของเพิ่นนี่ พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ ยายอิงใส่ปุ๋ยใส่หยังเรียบร้อยแล้ว กระเทียมบางอันก็บ่ทันได้เก็บ เพราะว่ามันลงทีหลังนะคะ คงสิเอาไว้ดอง ลูกๆก็อยากออกมากับแม่เด้ ไล่ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ไล่ไป เพราะว่ามันเริ่มบานแล้ว เนี่ยค่ะ บ่โชว์อีหยังดอก ยายอิงโชว์แต่สวนเจ้าของนี่ล่ะจ้า ยายอิงบ่ได้โชว์หยัง โชว์แต่สวน นี่เห็นบ่อุปกรณ์ยายอิง <laughs> กาแฟแก้วหนึ่ง มีกรรไกร มีเชือก เอาไว้ถ้าตัด เวลามันอันหักมันห้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่ไล่ไป พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบัดทีนี้ยายอิงอีไล่ทางกลับเด้อ เพราะว่าดอกน่ะ มันสิออกดอกหันไปหาแสงแดดเด้พี่น้อง เนี่ย ดอกไม้นี่มันสิหันหน้าไปหา อันนี้ด้านหลังเขาเด้ มันจะหันหน้าไปหาแสง เอา เดี๋ยวยายอิงอีให้เบิ่งว่ามันแตกต่างบ่นะจ๊ะ เนี่ย ดอกไม้บ่ว่าสิเป็นพันธุ์ใดเด้อพี่น้อง เวลามันออกดอกมันสิหันหน้าไปหาแสงเด้อค่ะเด้อ เนี่ย นี่ เห็นบ่ ทางนี้มันจึงอีเห็นช่อดอกมันบ่จ้อไปแจ้ หมายความว่าเห็นช่อดอกที่ชัดจั่งซี้ค่ะ นี่ อันนี้เด้อเนี่ย นี่ นี่ เห็นบ่ค่ะ เนี่ย มันสิเห็นช่อดอกชัดแบบนี้ค่ะ งามงามพี่น้องเอ้ย หอมหลาย ยายอิงฉีดยาไปเมื่อสองมื้อที่แล้ว ฉีดยาไล่แมลงค่ะ ต้องฉีด เพราะว่าบ่ฉีดบ่ได้พี่น้องเบิ่งพุ้นนะ พี่น้องเบิ่งกลีบดอกของเขา เป็นสั้นสีชมพู แล้วก็มาเป็นสีขาว คือดอกมะลินี่ค่ะ เห็นบ่ งามงามพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บัดนี้ อันนี้ออกแล้วนะจ๊ะ เนี่ย ออกละ เห็นบ่คะ ไอ้ The Duke of Edinburgh นี่ พี่น้อง เบิ่งสีของเขาเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ พี่น้องให้เห็นความแตกต่างของสีแต่ละดอกของเขา ยายอิงมีเป็นร้อยต้นจ้ะ กุหลาบ เหลืออีกยังบ่ทันได้ปลูกอีกหลายอยู่ค่ะ เนี่ย พี่น้อง ให้พี่น้องย่างเบิ่งนำกัน ว่านี่ละความสุขของยาย เนี่ยค่ะ บัดทีนี้พาไปเบิ่งดอกพู้นค่ะ เริ่มบานเต็มที่แล้วค่ะ บ่แม่นมีแต่กุหลาบเด้อจ้า คาร์เนชั่นก็มีจ้า นี่เห็นบ่จ้า งามงาม มาค่ะ ดีไซเนอร์ซันเซ็ตของยายอิง บานเต็มที่แล้ว เบิ่งความแตกต่างของดอกแต่ละดอกของเขาเด้อจ้ะพี่น้องนี่ แต่ว่าเขาสิบานอยู่บ่โดนจ้ะ ดีไซเนอร์ซันเซ็ตนี่บานอยู่ประมาณ 4 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อนะคะ เนี่ย ดีไซเนอร์ซันเซ็ต อันนี้เป็นสแตน เป็นกุหลาบสแตนของยายอิงนะคะ นี่พี่น้อง โอ้ย ส่งยาวๆ กันเลยจ้ะ <laughs> หน้าคนกับดอก เห็นบ่ <laughs> มันใหญ่หลาย อันนี้อันเวสเทอร์แลนด์นะซั่น ชื่อของเขา ของเวลี่แฟรงเกนเด้อค่ะเด้อ อันยี่ห้อบริษัทเขา เวลี่แฟรงเกนเด้อค่ะ เนี่ยของ ชื่อก็คือเวสเทอร์แลนด์นะคะ ชื่อเขา ยังบ่ได้ปลูกก็อีกหลายต้นอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายอิงเอาน้ำแช่เขาไว้แบบนี้จ้ะ เนี่ย เอาน้ำหล่อๆ ตรงรากไว้ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ งาม มุมนี้ก็เริ่มออกแล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ มุมนี้เป็นกุหลาบเลื่อยสีแดง มีอยู่หลายต้นกุหลาบเลื่อย แต่ว่ายายอิงจะต้องคิดว่ายายอิงจะต้องตัดแต่งอันต้นสนนี่ออกจากครึ่งหนึ่งนะคะ ยังบ่ทันได้เฮ็ด ก็เลยบ่ทันได้นั่น มุมที่ยายอิงตากหมูนี่เห็นบ่ เอาหมูมาตากนี่ ยายอิงตากหมูตรงนี้นะคะ แขวนตรงนี้ <laughs> นี่ล่ะ นี่ค่ะ เป็นมุมนั่งดื่มกาแฟของยายอิงอีกมุมหนึ่ง อันนี้นั่งดื่มกาแฟยามเช้าๆ นะคะ แล้วก็สิมีช่วงนั่งดื่มกาแฟช่วงบ่ายๆ เอานี่ บัดนี้สีเหลือง สีเหลืองนี่ก็ของเดวิดออสตินเหมือนกันนะคะ เนี่ยเริ่มออกแล้วเห็นบ่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยมีแดดหลาย มันมาเจอแดดแค่ช่วงประมาณบ่ายๆ เป็นต้นไปนะคะ ปกติแล้วเนาะ ถ้าสมมุติว่าพี่น้องสิปลูกเด้อค่ะเด้อ ปลูกกุหลาบเนี่ย ต้องมีแดดอย่างหน่อย 6 ถึง 8 ชั่วโมงต่อวันนะคะ เนี่ยของยายอิงมันจั่งเป็นหยัง สวนยายอิงกุหลาบจั่งงาม เพราะว่ายายอิงมีแดดตลอดตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะ เพราะว่าอันบ้านยายอิงน่ะแดดมันอยู่ระหว่างอันทั้งทิศเหนือ ใต้ ออก ตก ยายอิงจะอันหันหน้าไปทางทิศเหนือ บัดนี้มันก็เลยมีทั้งลม มีทั้งแดดมานะคะ นะ มันได้แดดเต็มที่ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงอัน 9 โมง 3 ทุ่มเนี่ย ก็แดดยังบ่เบิดนะคะ ในช่วงหน้าร้อน เนี่ยพี่น้อง แล้วอันนี้แดงเป็นพวงค่ะ ยังบ่ทันได้ออกจ้ะ เบิ่ง ยายอิงว่าต้องมาตัดแต่งกิ่งอันเขาค่ะ บ่ให้เขาโน้มคัก นี่เขาโน้ม นี่เขาโน้ม เห็นบ่พี่น้องนี่ ดอกงามงามค่ะ แต่ละสี โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนเด้ ดอกน้อยๆ ไปจ้อไปแจ้นั่นกำลังเริ่มออกค่ะ โรโดเดนดรอนสีชมพูสดพุ้น ชมพูสดเด้อค่ะ โรโดเดนดรอน ปีนี้บ่ออกดอกหลาย เพราะว่าเป็นปีที่สอง เขาสิพักปีเว้นปีค่ะ อันนี้เป็นโรโดเดนดรอนอีกพันธุ์หนึ่งของยายอิงเด้อค่ะ ปีนี้ได้ประมาณ คิดว่าน่าจะได้ประมาณสองดอก เพราะว่าดอกเล็กๆ สองดอกนี่น่าจะไม่ออกค่ะ มันออกยากยาก ถ้าพันธุ์นี้เด้อค่ะเด้อ หวงหวงดอกนี่ค่ะ ปลูก 3-4 ปีแล้วต้นคะและแคะแกน ทิกซี่เบลเอ้ย ต้นคะและแคะแกน อันนั้นดอกเบิดละนะคะ โรโดเดนดรอน อันนั้นดอกหมดแล้ว อันนั้นดอกบางนะคะ นี่ก็โกลเด้นเซเลบเรชั่น <laughs> เมื่อก่อนนั้นถืกฝนพี่น้องเอ้ย หัวหอกหัวหอย ดอกพวกนางใหญ่หลายค่ะ ดอกใหญ่ ก็เลยหัวก็เลยห้อย เห็นบ่คะ นี่ โกลเด้นเซเลบเรชั่นนะคะ ดอกเท่าฝ่ามือ นี่พี่น้อง ชื่นชมไปนำกัน งามเด้เนาะจ้ะ ถ้ามานั่งอยู่แล้วยามเว็นน่ะพี่น้อง มานั่งอยู่มุมนี้เด้อจ้ะ นี่ พี่อิงมักสิมานั่งอยู่มุมนี้ยามบ่ายๆ นี่ เพราะว่ามันสิเป็นโต๊ะตรงกินกาแฟของยายอิงยามบ่ายๆ พอเริ่มค่ำๆ ยายอิงก็สิขยับไปนั่นค่ะ ไปตรงระเบียงบ้านนะคะ ยามเช้า ยามเช้าๆ ก็ไปนั่งพู้น เห็นบ่ โต๊ะสีพู้น บัดนี้งานยายอิงยังบ่ทันแล้วค่ะ เอาปุ๋ยขี้ม้าใส่ให้เขานี่ยังบ่ทันแล้ว แล้วก็ทำวัชพืชไปพร้อม นี่ค่ะ บัดทีนี้พับเพอร์ อีหยังน้อ อันนี้ โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ พี่อิงเอิ้นชื่อเขาบ่ได้ พับพที เนี่ย พับพทีบ่ พับพที พับพทีบ่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะนะคะ พับพที พับพที อันนี้ออกดอกสีขาว ข้างในสีเหลืองนะคะ ปีแรกที่ออกนั่นดอกนางดกดก บัดทีนี้นางกำลังตั้งโตใหม่นะคะ เลื้อยขึ้นไปแล้วก็ตั้งโตใหม่นี่ บ่ออกหลายปีนี้ค่ะ อันที่พี่อิงปลูกสีแดงๆ ตรงนี้เริ่มติดแล้วนะจ๊ะเนี่ย เห็นบ่ค่ะ ติดแล้ว มุมที่ยายอิงสิมานั่งกินกาแฟ <laughs> มุมนี้นะคะ นี่ บัดนี้ มุมทางพุ้นย่างออกไปหน้าบ้านเนาะ ดอกหน้าบ้านยายอิงค่ะ สีแดงก็เริ่มบานแล้ว เต็มแล้ว นี่ล่ะ ความสุขของยายอิงแต่ละเช้า แต่ละเช้า แล้วก็จะไม่ <laughs> เขาเอิ้นว่าอีหยัง ไม่สุขอยู่คนเดียว จัสมีนา เริ่มออกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วพี่อิงก็จะต้องตัดกิ่งเขา โน้มกิ่งเขาใหม่ เพราะว่ามัน อันนี้มันเป็นสีโยกๆ จั่งใดบุนี่ เนี่ยค่ะ สีแดง สีแดงก็ออกช่อ จน เด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่คะ สีแดงเขาน่ะ สีแดงเขาก็งาม งาม งามคัก แล้วก็สิต้องเฮ็ดนั่นเนาะ เฮ็ดฮ้านให้เขานะพี่น้อง จับเขาไปให้เขาไปเลื้อยตามอันเนี้ย ยายอิงว่าสิให้เขาเลื้อยตามอันนี้ได้นี่ค่ะ คือเนี่ยต้องคุยกับคุณจวดก่อน ให้คุณจวดมาเฮ็ดให้ มาหน้าบ้านเนี่ย บัดทีนี้สิให้เบิ่งดอกหน้าบ้านค่ะ กำลังงาม ว่าท่าน อันนี้เป็นพันธุ์เลื้อยนะคะ ของเดวิดออสตินค่ะ นะคะ นี่ เดวิดออสตินเหมือนกัน เป็นพันธุ์เลื้อย ยายอิงจะต้องเฮ็ดค้างเลื้อยให้เขาไปอีกแล้วจ้าเนี่ย เลื้อยส่ำนี้บ่พอ เพราะว่าเขาสิได้เลื้อยสูงได้ 6 เมตรพุ้นพี่น้อง นี่จ้ะ ให้เบิ่งกุหลาบเนาะ นี่ อันนี้ได้ดอกสามดอก เดี๋ยวสิตัดแต่งแล้วให้เขาออกใหม่นะคะ อเล็กซานดรานี่กำลังแตกยอดนี่ค่ะ เห็นบ่ ยายอิงมาตัดออกแล้วมันแตกยอดใหม่ละ มันก็สิเป็นดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีเหลืองสแตน โอ้ย ผู้สาวคือหลบหน้ายายแท้น้อ ว่าสิตัดไปใส่แจกันละเด้อนี่พี่น้อง ถืกฝนเห็นบ่คะ ซ้ำละนะ ถืกฝนมื้อนะ นางซ้ำ นางช้ำเลย ถืกฝน ยายสิได้มาตัดละค่ะ สองดอกนี้ เพราะว่าดอกเขาหนักเกินไป เนี่ย ดอกเขาหนักเกินไป หนักมาก ใหญ่มาก ยายอีมาตัดออกเพราะว่ามันสงสารต้นเขา เนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง มันเอนเลยเด้ ดอกมันใหญ่หลายค่ะ ใหญ่เส่าอันกำปั้นเฮาพุ้นพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง อันนี้ด้านหน้านี่ต้องยกให้นางเป็นนางเอกเด้อค่ะเด้อ นี่ คือนางเอกของกุหลาบด้านหน้าของยาย สวยสดงดงาม บ่ได้อวดหยังค่ะ ยายอิงจะอวดแต่กุหลาบนี่แหละจ้ะ <laughs> เด้อค่ะ นั่น อันนี้ก็งาม อันนี้ก็ปลูกตะโดน ตะปูค่ะ กุหลาบสแตนต้นนี้ พี่น้อง ย่างเบิ่งบัดเนี่ย ย่างเข้าไปในสวน ยายอิงยังมีความคิดว่ายายอิงเนี่ย พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ย ปึ๊บ ยายอิงวางแผนไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ยายอิงสิขุดหม่องนี่ปลูก สิเอากุหลาบมาลงนี่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดค้างบัดเนี่ย เฮ็ดค้างโค้งไปเป็นสองอัน เฮ็ดซุ้มประตูอะค่ะ ย่างเข้าสวนยายอิง เข้าไปสู่กุหลาบ บัดนี้ อันนี้นะคะเนี่ย อันเนี้ย ยายอิงก็สิตัดออกค่ะ จะตัดเอาต้นไม้รั่วเนี่ยค่ะ ออกไปจักหน่อย เพราะว่ามันเอนเข้ามาหลาย ยายอิงก็สิมีพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ ปลูกกุหลาบอีก ไปฮอดจนต้นพู้นน่ะ ต้นเชอร์รี่ยายอิงพู้นน่ะ ก็สิปลูกกุหลาบเป็นทิวไป นี่แผนของยายอิง แล้วตรงนี้ก็ค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยขึ้น ว่าสิให้มันเลื้อยขึ้นตรงด้านนี้ล่ะค่ะเนี่ย มันจะเลื้อยบ่บุ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ถ้ามันเลื้อยก็คือสิงามคัก เนี่ย ช่วงนี้อะ สวนยายอิงงามมากๆ ค่ะ นี่ย่างเข้ามานี่ ยายอิงก็คิดว่าย่างเข้ามาแล้วก็จะมาเห็นกุหลาบสวยงามบานสะพรั่งนะคะ เนี่ย สามีบ่เห็นด้วยดอกค่ะ แต่ว่าเขามองบ่เห็นภาพไง ก็บ่เป็นหยังนะคะ เฮาเห็นผู้เดียว เฮาแต่งแล้วสวยงามกะนั่นล่ะ เขาก็ว่างามนำดอกค่ะพี่น้อง นี่ แล้วก็ย่างเข้ามาจั่งซี้เด้อพี่น้อง ก็สิเห็นกุหลาบยายอิงงามแบบนี้ค่ะ อันนี้คือที่ยายอิงเขียนไว้ในแผนที่ยายอิงสิเฮ็ดต่อไปเด้อจ้ะ เนี่ยพี่น้องค่ะ งามหลาย บ่อยากงามผู้เดียว นี่ เบิ่งไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ